ต่อไปเรามาลองผสมคำกันดูนะคะเพื่อนๆ คำศัพท์เหมือนจะเยอะเนาะ 10 กว่าคำ แต่ไม่เป็นไรเราทำได้นะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนความจำดีนะคะ ไม่ได้ยากมาก โอเค คำนี้ค่ะ มู่หม่า มู่หม่า มู่แปลว่าไม้ เพิ่งเรียนไปนะคะ หม่า หม่าคำใดที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ ว่างก็ลองไปดู แต่ใครที่ไม่ตามไม่ทัน จู่ๆก็มาเปิดเจอคลิปนี้อ่ะแต่อยากเรียนไหนๆก็เรียนไปละลองดูคลิปละกันคำนี้ค่ะ หม่าหม่าจะใบ้ให้นะคะ ใครที่ไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วจู่ๆมาเจอคลิปเนี้ยอ่ะ มา เพื่อนๆลองดูรูปสิคะคำนี้เป็นสัตว์อะไรคะหมาก็คือหมาค่ะ มู่หมา มู่หมาก็คืออะไรคะ ไม้ที่ทำมาจากม้าที่ทำมาจากไม้นะคะ ม้าที่ทำมาจากไม้ก็คือม้าโยกค่ะคำนี้นะคะ มู่หมาแปลว่าม้าโยกทำไมเร็วจังเลย ทบทวนบทเรียนแล้วหรอ โอเค มาทบทวนกันค่ะ บทนี้ใช้เวลาก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะคำแรกค่ะ อ่านว่ารื่อนะคะ พระอาทิตย์ก็เหมือนภาพพระอาทิตย์ค่ะคำที่สองแย่นะคะโค้งๆวาวๆนะคะ เหมือนพระจันทร์ส่องแสงนะคะ ส่วนพระอาทิตย์กับพระจันทร์รวมกันนะคะ อ่านว่าหมิง หมิงแปลว่า แสงสว่างนะคะคำนี้ค่ะ เจ้านะคะ เจ้า ก็คือตัวพระอาทิตย์แล้วก็อยู่บนยอดไม้แปลว่าตอนเช้าค่ะ ต่อไปคำนี้มีขีดเหมือนพระอาทิตย์แล้วก็มีอีกหนึ่งขีดข้างบนคืออะไรคะ คือสีขาวนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะหยินหยินก็คือก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆสองก้อน แล้วก็ก้อนเมฆจะพัดได้ก็ต้องมีลมพัดนะคะ เขียนแบบนี้นะคะหยินแปลว่าก้อนเมฆค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ หยีนะคะหยีก็คือฝนนะคะคำต่อไปเป็นรูปฝนแล้วก็มีนาอยู่ข้างล่างนะคะ คือฟ้าร้องนะคะ เพราะว่าก่อนฝนจะตกฟ้าก็จะร้องนะคะคำนี้ค่ะ เป็นตัวฝนนะคะ แล้วก็มีขีดตรงนี้ค่ะ ขีดที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีขีดหมายถึงว่ากำแพงนะคะกำแพงเนี่ยถูกปกคลุมด้วยหิมะนะคะ ก็คือเฉวแปลว่าหิมะ และเฉวเหรินเฉวเหรินแปลว่า ตุ๊กตาหิมะนั่นเองค่ะอ่ะแบบทดสอบบทที่ 4 เรามาทำแบบทดสอบกันแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมกันไหมคะ สู้ๆนะ ถ้าทบทวนบทเรียนแล้วตอบได้กันเนี่ย แปลว่าแบบทดสอบไม่ยากเลยค่ะ โอเค ดูด้านซ้ายก่อนนะคะ ภาษาไทย ม้าโยก ฝนฟ้าคะนอง เมฆสีขาว พายุหิมะ พายุฝน ส่วนด้านขวา สมมติว่าเราอ่านไม่ออกเราไม่ได้นะคะ เรามาดูรูปกันคำแรก มีฝน มีนา มีฝน อันที่สองมีอะไรขีดขีด ขีดขีด เป็นสีขาวข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ อันที่สาม อันแรก เป็นไม้ อันหลังสมมติว่าไม่รู้นะคะ อันที่สี่คำที่หน้าเหมือนกัน คำหลังอะไรกับอะไร โอเค ให้เวลาเพื่อนๆ ประมวล <laughs> คำศัพท์สักครู่ โอเค มาทำเลยนะคะคำที่หนึ่งค่ะมาโยก ตอบกันได้ไหมคะ ตอบถูกกันไหมคะคำที่สองฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าคะนองก็คือทั้งฝนตกแล้วก็ทั้งฟ้าร้องนะคะ ฝนฟ้าคะนอง เฉลยถูกกันไหมคะคำต่อไปค่ะ เมฆสีขาว เมฆสีขาวแม่น่าจะไม่ยากนะคะ ก้อนเมฆสีขาว โอเค และเหลือ2อันค่ะ4กับ5พายุหิมะกับพายุฝน อันไหนเป็น หิมะ อันไหนเป็นฝนคะ คำหน้าฟงนะคะ ฟงแปลว่าพายุหรือว่าลมนะคะ ก็จะเหมือนมีกังหันข้างในเนาะ มันสองคำนี้เหมือนกัน เฉลยเลยนะคะ พายุหิมะ แล้วก็พายุฝน โอเค คิดว่าน่าจะตอบถูกกัน ต่อไปยังไม่จบนะเพื่อนๆยังไม่จบ อีกหน้าหนึ่งด้านซ้ายค่ะ ป่าทึบ เข้าใจกระจ่างแจ้ง กลางวัน วันพรุ่งนี้ แล้วก็ตอนเช้า ส่วนด้านขวานะคะ มีอะไรไม่รู้ขีดๆพระอาทิตย์ แล้วก็อะไรไม่รู้ ต่อไปก็เป็นแสงสว่าง แล้วก็ ฟ้านะคะคำที่8ง่ายมากอ่ะ ขอไม่ใบ้ละกัน คำที่9แสงสว่าง แล้วก็สีขาว แปลว่าอะไรนะและคำสุดท้ายค่ะ สีขาว แล้วก็ฟ้า อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาทำพร้อมกัน ข้อแรกเพื่อนๆตอบได้แน่นอน ง่ายมาก อ่ะ เฉลยเลย ป่าทึบค่ะ คำต่อไปเข้าใจกระจ่างแจ้ง เข้าใจกระจ่างแจ้งคือคำไหนดี ข้อ6ใช่ไหม ไม่ใช่7ใช่ไหม9ใช่ไหม10ใช่ไหม อันไหนดี เฉลยนะคะ เข้าใจกระจ่างแจ้งคำนี้ค่ะหมิงไปก็คือสว่างแล้วก็ ขาวนะคะ กระจ่างค่ะ กระจ่างแจ้งคำต่อไปคำว่ากลางวัน กลางวันนะคะ ก็คือป่ายเทียนนะคะ สีขาวแล้วก็เป็นวันมีสว่างนะคะ สีขาวๆกลางวัน วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คือหมิงเทียนนะคะ ก็คือใช้หมิงตัวสว่างเหมือนกัน แล้วก็เทียนแปลว่า ฟ้าที่สว่างนะคะ คือวันพรุ่งนี้ค่ะ และคำสุดท้ายค่ะง่ายมาก พระอาทิตย์ขึ้นบนยอดไม้ค่ะ ตอนเช้า ตอบกันได้ไหมคะ น่าจะไม่ยาก ใครที่ยังงงๆ หรือว่าตอบผิดๆถูกๆ ก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะสำหรับวันนี้จบกันแล้วค่ะ บทที่4บทที่5ก็ยังเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันและเจอกันบทถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ